รถไฟขบวน รับส่งพัสดุนะครับ สินค้านะครับ กำลังเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA นะครับ GEA GEA 4560 นะครับ วันนี้นะครับ สำหรับขบวน 985 นะครับ